สวัสดีครับเพื่อนๆแอดมินบอมนะครับ วันนี้แอดก็มีสูตรมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะครับก็จะเป็นสูตรที่ ง่ายๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูสูตรนะครับวันนี้ก็ฝากกด ไลค์กดติดตามช่องใหม่ของแอดด้วยนะครับตอนนี้แอดก็ตั้งใจสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเห็นมีสมาชิก หลายๆคนบอกว่าขอสูตรหน่อยแอดก็ไม่มีลิงก์ส่งสูตรให้เพราะว่าแอดเพิ่งจะต่อตัวช่องเดิมอะครับมันปลิวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดตามช่องใหม่กันเลย นะครับสูตรที่แอดจะเอามาแบ่งปันนะครับวันนี้ก็จะเป็นสูตรหาเลขเด่นสองตัวนะครับ เลขที่เราจะเอามาใช้ก็คือจะใช้เลขสองตัวบนสอง สามตัวสองตัวล่างแล้วก็สามตัวบนนะครับบวกกันทีละตัวนะครับก็จะใช้ อาจจะเริ่มคำนวณรอบที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ เราก็จะใช้ สองตัวล่างก่อนนะครับก็จะสามบวกหกบวก สามบวกสองบวกเจ็ดนะครับแล้วก็กดเท่ากับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วยสามตัวบนนะครับเจ็ด สอง สามแล้วก็คูณด้วย สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับเลขที่เราจะเอามาเล่น ก็คือ เลขระหว่างทศนิยมนะครับอันนี้ก็จะได้เป็น สี่กับสองนะครับก็จะ อาจจะใส่เป็นตัวเลขไว้ให้นะครับ รอบนี้ สี่ แล้วก็สองนะครับ รอบนี้สี่เข้านะครับอาจจะใส่สี่ให้ โอเค รอบต่อไปนะครับเราก็จะใช้สี่บวก หนึ่งบวกห้านะครับเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่านะครับแล้วก็ คูณด้วยห้าหนึ่งศูนย์คูณ สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับรอบนี้ก็จะได้ สามกับสองนะครับ สามแล้วก็สอง รอบนี้ สามกับสองนะครับก็ เด้งนะครับ รอบนี้เด้งอันนี้ใส่ได้ บน รอบต่อไปนะครับก็ จะเป็นสี่บวกสอง บวกสามบวกเจ็ดบวกแปดนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์คูณด้วยสามตัวบนนะครับก็จะเป็นแปดเจ็ดสามคูณด้วย สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ใช่ไหมเนี่ย ผิดรอบครับ <laughs> โอเค หนึ่งบวกสองสี่บวกสองบวกแปดบวกห้านะครับ แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์ คูณ ด้วยสามตัวบน ห้า แปด สอง นะครับ เลขรอบนี้ก็จะเป็น จะได้สี่กับ เจ็ดนะครับ รอบนี้ สี่เข้านะครับ สี่มาอีกแล้ว อันจะคำนวณให้ดู สัก ห้ารอบก็ได้ เดี๋ยวคำนวณไปเรื่อยดีกว่า เดี๋ยวรอผลใกล้เดี๋ยวอาจจะเล่นให้ดูด้วย รอบต่อไปนะครับ เอาสี่บวกสองบวกสามบวกเจ็ดบวกแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วย สามตัวบนก็แปดเจ็ดสาม คูณด้วย สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ รอบนี้มาเก้ากับสี่เหมือนจะไม่เข้านะครับ เก้ากับ สี่ รอบนี้หลุด ใส่แดงๆ สีแดงคือหลุดนะครับ รอบต่อไปแปดบวกห้าบวกสามบวกหนึ่งบวกหก แปดบวกสามบวกห้าบวกหนึ่งบวกหกนะครับ แล้วก็ กดเท่ากับ คูณเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วยสามตัวบนหกหนึ่งสามคูณด้วย สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ได้ สองกับห้านะครับ รอบนี้ สอง สองกับ ห้า รอบนี้ห้ามา ห้ามาบน